รบกวนท่านผู้ชมกดติดตามช่องโกหลังวังช่องทางพารวยด้วยนะครับผมใครที่ถูกรางวัลจากรายการของเราเมื่องวดที่ผ่านมาต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและวันนี้เป็นเลขเด็ดงวดประจำวันสงกรานต์ที่ใกล้จะมาถึงในอีกไม่กี่วันนี้ขอให้โชคลาภจงบังเกิดแก่ทุกคนนะครับเราได้รวบรวมแนวทางมาให้กับสมาชิกทุกท่านนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจเสี่ยงโชคผลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้เลยครับ คอหวยไม่หวั่นชาวบ้านกว่าสองร้อยคนเข้าร่วมพิธีสมโภชท้าวเวสสุวรรณโนเป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความร่ำรวยนักธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าจึงนิยมบูชาเพื่อเรียกทรัพย์และเงินทองรวมไปถึงนักเสี่ยงโชคทั้งหลายอีกด้วยเหล่าบรรดาชาวบ้านต่างเฝ้ารอเลขปลายหางประทัดที่จุดบูชากันอย่างคึกคักสิ้นเสียงของประทัดปรากฏเป็นเลขสองสามแปดกับหกเก้าและห้าสองสามกับสองเจ็ดและที่พลาดไม่ได้เลยคือเลขทะเบียนรถที่ใช้ยกท้าวเวสสุวรรณขึ้นประดิษฐานคือเลขแปดสองห้าเจ็ดสามสามนั่นเองครับลองเอาไว้เป็นแนวทางกันในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้เลยครับ เลขเด็ดคนดังนุ้ยสุจิลา สุดอึ้งหลังจากมีน้องตัวเงินตัวทองเข้าบ้านต้อนรับในวันเกิดพอดีก็หวังจะมีเงินทองไหลมาเทมานะครับแจกเลขเด็ดกันเน้นๆไม่มีกักเป็นที่จับจ้องสำหรับคอหวยบรรดานักเสี่ยงโชคทั้งหลายเตรียมหาซื้อเลขเด็ดคนดังจากคุณนุ้ยสุจิลาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตัวเลขเด่นที่น่าลองไปเสี่ยงโชคงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้เลขที่บ้าน สองหกหนึ่ง ทะเบียนรถ เก้าสิบ และวันเกิด แปด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อายุครบ สามสิบเก้า ปีหรือสรุปมีตัวเลขได้ดังนี้นะครับลองเอาไว้เป็นแนวทางกันในงวดนี้ได้เลยครับถ้ายังไม่ชอบมาลองดูเลขต่อไปกันได้เลยและอย่าลืมฝากกดติดตามช่องโกหลังวังไว้ด้วยนะครับผม อีกหนึ่งในเลขเด็ดที่น่าจับตามองเป็นเลขเด็ดจากเกาะคำชะโนดแม่แก้วแม่ค้า lottery ดังถูกหวยไปกว่า สามสิบ ล้านบาทจึงแก้บนชุดใหญ่จัดทำพิธีบวงสรวงพร้อมแจกทองกว่า สิบเอ็ด เส้นให้กับบรรดาชาวบ้านที่มาร่วมพิธีชาวบ้านได้ทองกลับบ้านไปส่วนเลขเด็ดปลิวว่อนเลยครับเป็นเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์ในพิธีบวงสรวงแก้บนนั่นเองปรากฏเห็นเป็นตัวเลข สี่สาม และ สามสี่ ส่วนธูปเสี่ยงทายก็เป็นเลข สองสี่สาม ซึ่งเป็นตัวเลขที่ดันคล้ายกันอีกด้วยและบังเอิญมากเลยครับตรงกันกับบ้านเลขที่ของแม่แก้วนั่นคือบ้านเลขที่ สามสามสี่ บรรดานักเสี่ยงโชคไม่พลาดแน่นอนแบบนี้แห่หาซื้อเลข สี่สามสามสี่ จนเกลี้ยงทุกแผงถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ มาดูเลขต่อไปกันเลยนะครับเจ้าโทนแมวเจ้าแม่ตะเคียนขวัญใจคอหวยให้เลขเด็ดกันในวันสงกรานต์หลังจากที่ผ่านมาเสี่ยงทายตัวเลขให้กับแฟนคลับจนสมดั่งใจปรารถนากันอยู่เป็นประจำซึ่งคอหวยต่างก็รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วงวดนี้ใบ้หวยโดยใช้หางเขี่ยเสี่ยงทายตัวเลขได้เลข แป ดเก้าศูนย์ หรือ แปดหกศูนย์ อย่าลืมกันเลขหกกับเก้าไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขเดียวกัน ถ้าชื่นชอบเลขไหนก็สามารถตามกันได้นะครับ จัดทำมาเพื่อให้สมาชิกไว้ใช้เป็นแนวทางกันครับผม ซองเลขเด็ดขันน้ำมนต์ขันสุดท้ายจากคำชะโนดก่อนปิดหนีโควิดอีกครั้ง มีการทำพิธีบวงสรวงพ่อปู่ศรีสุนโธและแม่ย่าศรีปทุมมา โดยมีพ่อจ้ำประจำเกาะคำชะโนดเป็นผู้ทำพิธี ซึ่งจากนี้จะเป็นน้ำมนต์ขันสุดท้ายก่อนที่เกาะจะปิดลง สำหรับขันน้ำมนต์ตัวเลขสวยมากเลยครับผม มีเลขเพียงสามตัวเท่านั้นเอง คือ ห้าเจ็ดสาม หรือจับคู่สองตัวได้ดังนี้ครับ เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดสาม สามเจ็ด และ ห้าสาม กับ สามห้า มีเลขเด็ดมากมาย ลองนำไปเสี่ยงโชคกันได้เลยครับ คุณยายสุดผวา เจองูสองตัวพอดรักกันอยู่ในบ้าน เซียนหวยไม่พลาด ต่างพากันตีเลขเด็ดกันไปต่างๆนานา ส่วนบรรดาชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านเมื่อทราบข่าว ไม่รอช้าพากันมาดูการจับงู พร้อมกับดูเลขที่บ้านนำไปเสี่ยงโชคคือ สามสิบทับหนึ่ง หมู่เก้า ส่วนเลขที่น่าสนใจนำไปเสี่ยงโชคคือ สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์เก้า หรือ สามศูนย์หก และเลขสองตัวคือ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามเก้า หรือ สามหก และที่ขาดไม่ได้เลย คือเลขอายุของคุณยาย คือ หกสิบสอง ปีนั่นเองครับ ถ้ายังไม่ชอบ เดี๋ยวเราลองไปดูเลขต่อไปกันเลยครับ สาธุชนและบรรดาชาวบ้านที่ถูกหวยจากการไหว้ขอโชค แม่ตะเคียนทองสองพี่น้อง อายุกว่า สองร้อย ปี ได้เดินทางกลับมาขอโชคลาภกันอีกครั้ง ในวันสงกรานต์ซึ่งเป็นวันหยุดยาว โชคลาภที่ได้จากการเขย่าเซียมซี และนำไปเสี่ยงดวง มีชาวบ้านหลายรายถูกหวยกันมาแล้วมากมาย เลยทีเดียวครับ และเลขเด็ดจากการเขย่าเซียมซีโดยคอหวยดวงเฮงรายหนึ่ง ปรากฏว่าได้เลข สามสิบสี่ กลับบ้านไปเสี่ยงโชค เผื่อแม่ตะเคียนจะให้โชคลาภอีกครั้ง หากสมาชิกท่านใดชอบก็สามารถตามกันได้เลย จัดทำมาเพื่อให้สมาชิกไว้เป็นแนวทางกันครับ สุดช็อกเมื่องูจงอางติดรถกลับมาบ้านด้วย หนุ่มราชบุรีใจดีจอดรถให้งูเลื้อยข้ามถนน พอมาถึงบ้านที่ไหนได้ งูดันอยู่ในรถซะงั้น เรียกหน่วยกู้ภัยส่งมือปราบชุดจับงู คอหวยมั่นใจงูจงอางตัวนี้มาให้โชคลาภอย่างแน่นอน สำหรับตัวเลขที่บรรดาคอหวยเอาไปเสี่ยงโชค คือหมายเลขทะเบียนรถยนต์ สองทบุเท่างองู หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ แต่ที่แน่ๆเนี่ยครับ เจ้าของรถผวาไปอีกนานเลยงานนี้ ไอ้ส้มฉุนวัดทรงเสวย คอหวยไม่หวั่น โดยบรรยากาศในวันนี้ มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปกราบไหว้ขอพร อย่างคึกคักไม่ขาดสาย โดยเฉพาะรูปปั้นไอ้ส้มฉุน มีนักท่องเที่ยวและคอหวย เดินทางมาแก้บนและขอโชคลาภกันอย่างเนืองแน่น พร้อมแรงศรัทธาจนแน่นศาลา ด้วยแรงปาฏิหาริย์จึงมีคนดวงเฮงมาจุดประทัดจำนวน หนึ่งพัน นัด ถวายแก้บน หลังสมดั่งใจปรารถนา สิ้นเสียงของประทัด ปรากฏเป็นตัวเลข สองแปด และ สองสี่หนึ่ง เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว เลขเด็ดชัดเจนมากเลยครับ อ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่วัดโบสถ์ราษฎรศรัทธา มาทั้ง สาม ตัวและ สอง ตัวเต็มๆ มีชาวบ้านในพื้นที่มาจุดธูปขอพร ขอโชคลาภกันอย่างคึกคัก หลังจากที่ได้อัญเชิญไอ้ไข่มาจากวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ได้ให้โชคลาภชาวบ้านจังหวัดอ่างทองกันมาอย่างต่อเนื่อง ตามกระแสขอได้ไหว้รับ ถูกมากถูกน้อยก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคน โดยครั้งนี้ตีเป็นตัวเลข เจ็ดหนึ่งสาม และ ห้าหก อย่าลืมกันเลข หก กับ เก้า ไว้ด้วยนะครับ นั่นคือ ห้าเก้า นั่นเอง หากสมาชิกชอบเลขไหนก็สามารถตามกันได้เลยครับ สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ และไม่รู้จะเลือกเลขไหนเป็นลุ้นโชค นี่เป็นเลขมงคลประจำวันเกิดของแต่ละวัน จัดทำมาเพื่อไว้เป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบ เดี๋ยวเราไปดูสรุปเลขทั้งหมดกันเลยดีกว่า และนี่คือ สิบ เลขเด็ดทั้งหมดที่เราได้คัดมาให้กับผู้ชม และสมาชิกทุกท่านกันในวันสงกรานต์นี้นะครับ ขอให้โชคลาภจงบังเกิดแก่ทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องโกหลังวังไว้นะครับ แต่ถ้าชอบรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และเพื่อไม่ให้พลาดเลขเด็ดเลขดังจากช่องของเรานะครับผม